ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
จากปากท้องที่บอบช้ำ สู่เดิมพันครั้งสุดท้าย ถอดรหัสคำอวยพร สุวัจน์ชี้ชะตาเลือกตั้งกุมภา 69 เราจะรอดหรือจะร่วงไปกับวิกฤตโลก สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะกำลังฟังลุงเชาอยู่ที่ไหน จะนั่งจิบกาแฟยามเช้าอยู่ที่เชียงราย จะกำลังกรีดยางอยู่ที่เบตง หรือกำลังสู้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงที่วุ่นวาย วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ในรายการเจาะประเด็นร้อน ทาง Talk Podcast Thailand ครับ ผม ลุงเชา ณ เมืองคอน คนเดิม มานั่งจับเข่าคุยกับพี่น้อง ด้วยภาษาดอกไม้และก้อนหิน คือมีความนุ่มนวลแต่หนักแน่นด้วยความจริง วันนี้ วันที่ 31 ธันวาคม 2568 วันสุดท้ายของปีปฏิทิน ลุงอยากชวนพี่น้องหายใจเข้าลึกๆ ครับ หายใจเข้า แล้วค่อยๆ ผ่อนออก ถามใจตัวเองคำเดียวสั้นๆ ว่า เหนื่อยไหมครับ กับปีที่ผ่านมา ถ้าคำตอบคือเหนื่อยสายตัวแทบขาด หรือเหนื่อยจนพูดไม่ออก ลุงอยากบอกว่า ท่านไม่ได้เดินเดียวดายครับ คนไทยครึ่งประเทศก็รู้สึกแบบนั้น ปี 2568 ที่กำลังจะผ่านไป เปรียบเสมือนปีที่เราต้องว่ายน้ำทวนกระแสคลื่นยักษ์ ทั้งลม ทั้งฝน ทั้งพายุ ซัดกระหน่ำจนเรือลำเล็กๆ ที่ชื่อว่าประเทศไทย โคลงเคลงไปมา วันนี้ลุงเชาไม่ได้มานั่งบ่นให้ฟังเฉยๆ นะครับ แต่ลุงไปสะดุดหูกับถ้อยแถลงส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ของบุคคลสำคัญทางการเมืองท่านหนึ่ง นั่นคือ คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี และประธานพรรคชาติพัฒนา ท่านออกมาพูดคราวนี้ไม่ใช่แค่คำอวยพร ขอให้รวย ขอให้สวยตามธรรมเนียม แต่มันคือการเอ็กซเรย์ร่างกายประเทศไทย ให้เห็นจุดป่วย จุดตาย และหนทางรอด ประเด็นร้อนที่คุณสุวัจน์ท่านชี้ให้เห็น แล้วลุงเชาอยากเอามาขยายความให้พี่น้องเห็นภาพชัดๆ มันมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆ ครับ เรื่องแรกคือ แผลสดทางเศรษฐกิจ เรื่องที่สองคือ พายุลูกใหม่จากภายนอก และเรื่องสุดท้ายคือ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มาดูเรื่องแรกกันก่อนครับพี่น้อง แผลสดทางเศรษฐกิจ คุณสุวัจน์ท่านพูดตรงไปตรงมาว่า ปี 2568 เป็นปีที่ยากลำบาก ท่านบอกว่า GDP โตแค่ 2% ฟังดูเป็นตัวเลขวิชาการใช่ไหมครับ ลุงแปลให้ฟังง่ายๆ แบบชาวบ้านร้านตลาด สมมุติประเทศไทยเป็นร้านขายข้าวแกง ปีที่แล้วเราลงทุนลงแรงไปแทบตาย แต่ยอดขายโตขึ้นมาแค่ 2 บาทจาก 100 บาท มันไม่พอกินครับพี่น้อง ค่าแก๊สขึ้น ค่าหมูขึ้น ค่าผักขึ้น แต่รายได้เราขึ้นมาจี๊ดเดียว นี่แหละครับคือความหมายของ 2% ที่มันสะท้อนว่า เศรษฐกิจเราโตช้าจนน่าหายใจ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือเรื่องหนี้ครับ คุณสุวัจน์กางตัวเลขออกมาให้ดู หนี้ครัวเรือนปาเข้าไป 90% ของ GDP นึกภาพตามลุงนะครับ สมมุติพี่น้องหาเงินเข้าบ้านได้ 100 บาท 90 บาทนั้นไม่ใช่เงินเราครับ เป็นเงินที่เรายืมเขามา หรือต้องเอาไปใช้หนี้เขา เหลือเงินกินข้าวจริงๆ แค่ 10 บาท แล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงครับ หนี้รัฐบาลหรือหนี้สาธารณะก็ไม่น้อยหน้าครับ สูงถึง 66% ของ GDP พอรัฐบาลมีหนี้เยอะ งบประมาณที่จะเอามาพัฒนาประเทศ เอามาทำถนนหนทาง เอามาช่วยเกษตรกร หรือช่วย SME ก็มีจำกัด เหมือนพ่อบ้านที่มีหนี้สินรุงรัง จะเจียดเงินมาซื้อขนมให้ลูกกินก็ลำบาก นี่คือสถานการณ์จริงที่เจ็บปวดตลอดปี 68 ที่ผ่านมา ทีนี้มาดูเรื่องที่ 2 พายุลูกใหม่จากภายนอก พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกยุคที่ปลาเร็วกินปลาช้าไม่พอ ยังเป็นยุคที่คนอื่นจาม เราก็เป็นหวัด คุณสุวัจน์ท่านไล่เรียงมาให้เห็นภาพเลยครับ สงครามสู้รบในต่างประเทศ สงครามการค้า พี่น้องเห็นข่าวสหรัฐขึ้นภาษีสินค้าไหมครับ นั่นแหละกระทบเราเต็มๆ ไหนจะเรื่อง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่เข้ามาทำงานแทนคน โรงงานเริ่มใช้หุ่นยนต์ คนงานเริ่มตกงาน ธุรกิจแบบเดิมๆ ถ้าไม่ปรับตัวคือตายสถานเดียว และที่สำคัญคือ เรื่องท่องเที่ยวที่เคยเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยเราตลอด ปี 65 นี้ พระเอกเราสะดุดขาตัวเองครับ เป้าหมาย 39 ล้านคน มาจริงแค่ 33 ล้านคน หายไป 6 ล้านคน นี่เงินหายไปแสนล้านนะครับ ตลาดนัดเงียบ แท็กซี่บ่น โรงแรมว่าง นี่คือโดมิโนที่ล้มทับกันมาเป็นทอดๆ รวมไปถึงปัญหาภัยธรรมชาติ น้ำท่วมภาคใต้บ้านลุง และปัญหาความมั่นคงชายแดนไทยกัมพูชา เรียกว่าความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรก แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง ลุงเชาว์ไม่ได้มานั่งพ่นน้ำลายให้พี่น้องท้อแท้ ในความมืดมิดที่สุด เรามักจะเห็นดวงดาวชัดเจนที่สุดเสมอ คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภท่านไม่ได้ชี้ปัญหา แต่ท่านชี้ทางออกไว้ที่ปีหน้า ปี 2569 ครับ ท่านบอกว่าปีใหม่ 2569 นี้จะเป็นปีแห่งการตัดสินชะตา เพราะอะไร เพราะเราจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับ ลุงอยากให้พี่น้องขีดเส้นใต้คำนี้ไว้หนาๆเลยนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่พิธีกรรม ไม่ใช่แค่เข้าคูหาไปกากบาทแล้วจบกัน แต่มันคือการเซ็นสัญญาจ้างผู้บริหารประเทศชุดใหม่ คุณสุวัจน์ท่านย้ำว่า เราต้องการรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ รัฐบาลที่เข้มแข็ง ไม่ใช่รัฐบาลเป็ดง่อยที่ทำอะไรไม่ได้ หรือรัฐบาลผสมที่ตีกันเองเพื่อแย่งชามข้าว เราต้องการคนที่มีความรู้ ความสามารถ เข้ามาแก้โจทย์ยากๆ ที่ลุงเล่าไปเมื่อกี้ ทั้งเรื่องหนี้ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องสงครามการค้า ลองคิดดูสิครับ ถ้าปี 2569 เราได้รัฐบาลที่มือไม่ถึง ประเทศไทยจะเป็นยังไง เราคงเหมือนคนไข้ ICU ที่เจอหมอเถื่อน อาการคงทรุดหนักจนกู่ไม่กลับ แต่ถ้าเราเลือกคนดี คนเก่ง คนซื่อสัตย์ เราอาจจะพลิกพื้นจากคนป่วยให้กลับมาเดินเหินได้อีกครั้ง ฉะนั้น ปีใหม่นี้ ของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ตัวเองและลูกหลานได้ ไม่ใช่เหล้าบอดใหม่ ไม่ใช่เสื้อผ้าตัวใหม่ แต่คือการตั้งสติและเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีคุณภาพครับ คุณสุวัจน์ท่านอวยพรทิ้งท้ายไว้ซึ้งกินใจครับ ท่านกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรง มีกำลังใจ เพื่อร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจให้ผ่านพ้นไปได้ ลุงเองก็เห็นด้วยกับท่าน 100% ครับ ยุคนี้สุขภาพคือต้นทุนที่แพงที่สุด ร่างกายต้องพร้อม จิตใจต้องแกร่ง อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อถอย ปัญหาเศรษฐกิจแก้ได้ ถ้าเรามีผู้นำที่ใช่ และประชาชนที่ตื่นรู้ครับ 2568 ผ่านไป ใจยังสู้ แม้หดหู่ หนี้สินท่วมอกกลัดหนอง เศรษฐกิจฝืดเคือง น้ำตานอง โลกทั้งผงผันผวนป่วนชีวิน รับปีใหม่ 69 ก้าวให้กล้า 8 กุมภากาบัตรตัดสินศิล เลือกคนดีมีวิสัยทัศน์พัฒนาถิ่น ไทยต้องบิน บินให้สูงเหนือวิกฤตเอ่ย พี่น้องครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ แต่ฟ้าจะสดใสได้ เราต้องช่วยกันปัดเป่าเมฆหมอกร้ายออกไปด้วยมือของเราเองครับ 8 กุมภาพันธ์ 2569 จำวันนี้ไว้ให้ดี แล้วออกไปทำหน้าที่ของคนไทยครับ อย่าให้ใครมาซื้อสิทธิ์สายเสียง เงินไม่กี่ร้อยซื้ออนาคตลูกหลานเราไม่ได้ครับ ให้เลือกคนที่ท่านเชื่อมั่นว่าจะพาปากท้องพี่น้องให้รอดได้จริงๆ วันนี้ลุงเชาว์ขอส่งพี่น้องเข้านอนด้วยความหวัง ขอให้ตื่นมาพบกับปีใหม่ที่มีแต่พลัง มีแต่ความสดใส และขอให้ประเทศไทยของเรากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ สำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์แบบถึงพริกถึงขิง แต่จริงใจแบบนี้ ลุงฝากกดติดตามรายการเจาะประเด็นร้อนทางช่อง Talk Podcast Thailand ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกเรื่องราวที่กินใจและใกล้ตัว เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีปีใหม่ 2569 ครับพี่น้อง
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย